เฮ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชพี่จิ๊กมาแล้ว พี่จิ๊กมาแล้วนะคะ วันนี้มากับเพลงมันๆ เฮ้ ใครไม่อยากโยกให้มันรู้ไปสิ เฮ้ เชะ ขอเรียกองค์ก่อน เดี๋ยวคุยกันนะคะ เดี๋ยวคุยกัน เฮ้ วันนี้มาแนวนี้ เบิกบานก่อนค่ะสีเบิกบานก่อน ขอเรียกองค์แป๊บหนึ่ง เฮ้ อ้าว โฆษณาซะงั้น อ้าว ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ สวัสดี สวัสดีนะคะ กำลังมันเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง เฮ้ เชะ ใครรีบออกไปก่อน ขอพี่เรียกองค์แป๊บ ผมมันจริงๆ อารมณ์เหมือนอยู่ในผับ โอ้ อ่ะโอเคโอเคโอเค โอ้มันจริงๆเลย <laughs> ไม่อยากหยุดเลยนะคะอ่ะไม่เป็นไรนะคะสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะโอ้ <laughs> ร้อนเลยนะคะร้อนเลย แต่มันขอบอกว่ามันทำไมเราต้องมีการเต้นทำไมเราต้องมีการเคลียร์พลังงานก่อนคุณรู้ไหมว่าในทุกๆวันเราต้องเจอนะคะกับเรื่องราวลบๆเรื่องราวนะคะด้านลบมากมายนะคะการที่เราเต้นนะคะเบิกบานมีความสุขมันจะทำให้เรานะคะไล่พลังงานเหล่านั้นนะคะออกไปนะคะคุณรู้ไหมเวลาที่คุณเต้นเวลาที่คุณมีความสุขเนี่ยสารนะคะมันจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาทำให้เรานะคะมีความสุขยิ้มนะคะนั่นแหละเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขมีความเบิกบานนะคะสิ่งดีๆมันจะเข้ามานะคะมันจะเข้ามาและเป็นการเรียกพลังให้กับเราได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะคะ ประโยชน์มีเยอะแยะทำไมต้องมีความสุขทำไมต้องเบิกบานทำไมต้องเต้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่น นะคะ โอ้ย เหนื่อย <laughs> อายุมันไม่ใช่น้อยๆนะคะอายุไม่ใช่น้อยแล้วนะคะแต่ แล้วไงอะใครแคร์นะคะ ความสนุกมันไม่ได้จำกัดที่อายุนะคะมันไม่ได้จำกัดนะคะว่า ต้องอายุแบบนี้นะถึงจะมีความสุขถึงจะเต้นได้อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะความสุขเราสร้างเองได้มีความสุขในหัวใจนะคะ เดี๋ยวขอแบ่งปันก่อนขอโค้ชแบ่งปันสิ่งดีๆก่อนที่จะรับนะคะ ก่อนที่เราจะรับเรื่องราวดีๆก่อนที่จะคุยกัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีอีกรอบนะคะ มาเจอกับพี่จิ๊กนะคะ มาเจอกับโค้ชจิ๊ก เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บนึง มาเจอกับโค้ชจิ๊กนะคะ ที่หน้าเพจนะคะ สวยรวยปังด้วยพลังกฎแรงดึงดูดนะคะ เพจนี้นะคะ ต้องการแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ กับหัวข้อนะคะ พลังแห่งการสำนึกรู้คุณ พลังแห่งการสำนึกรู้คุณนะคะ ทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาพูด ทำไมต้องเป็นการสำนึกรู้คุณ เป็นการขอบคุณไม่ได้เหรอ การขอบคุณกับการสำนึกรู้คุณนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันแตกต่างกัน มันอาจจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าการขอบคุณน่ะ ก็เหมือนกับเราขอบคุณทั่วไปใช่ไหมคะ มีคนนะคะ ซื้อของมาให้เราก็ขอบคุณ มีคนนะคะ ทำงานให้เราช่วยเราทำงานเราก็ขอบคุณใช่ไหม แต่การสำนึกรู้คุณนะคะ คุณรู้ไหมว่ามันเป็นการนะคะ เหมือนเราขอบคุณแหละ แต่ว่าเราขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจ ขอบคุณด้วยจิตวิญญาณขอบคุณนะคะ ด้วยพลังแห่งการขอบคุณจริงๆ ด้วยความสำนึกรู้คุณจริงๆ ขอบคุณจนการสำนึกรู้คุณเนี่ย มันออกมาจากหัวใจจริงๆนะคะ คุณถ้าใครเคยได้ดูนะคะ ก็ส่วนมากแหละนะคะ ที่เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดต้องเคยนะคะ เรียนคลิปมหากาพย์ 21 วันของแม่ครูสิตานะคะ แม่ครูสิตาจะบอกนะคะ เกี่ยวกับการขอบคุณได้อย่างลึกซึ้ง ได้อย่างละเอียดมากเลยนะคะ แล้วโค้ชเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่นะคะได้รู้ว่าการสำนึกรู้คุณนะคะ โอ้โห มันมีพลังมากเหลือเกิน คุณรู้ไหมว่าการที่เราสำนึกรู้คุณต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ มันมหัศจรรย์มากขนาดไหน พลังมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ อันดับแรกนะคะที่คุณนะคะต้องขอบคุณนะคะ ก็คือการที่คุณขอบคุณร่างกายตัวเอง ขอบคุณตัวของคุณเองนี่แหละ ก่อนที่คุณจะไปสำนึกรู้คุณต่อสิ่งอื่น ก่อนที่คุณจะไปขอบคุณคนอื่นนะคะ ให้คุณขอบคุณตัวเองก่อน ขอบคุณตัวเองที่เขาอยู่กับคุณ ขอบคุณนะคะ ทุกส่วนในร่างกายนะคะ ก็โค้ชจะไม่พูดถึงลึกรายละเอียดว่าต้องขอบคุณยังไงบ้างนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าการสำนึกรู้คุณ การขอบคุณแบบสำนึกรู้คุณจริงๆนะคะ เราต้องไปดูนะคะ ต้องไปดูคลิปมหากาพย์ 21 วันของแม่ครูสิตาที่นะคะ เราเซิร์ชก็ได้นะคะ ที่ Facebook ก็ได้นะคะ ที่ YouTube ก็ได้ มันจะขึ้นเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้นะคะ เดี๋ยวโค้ชนะคะ ยินดีแบ่งปันนะคะ เดี๋ยว มีลิงก์ให้นะคะ การสำนึกรู้คุณ คุณรู้ไหมว่าเวลาที่เราสำนึกรู้คุณกับอะไรมากๆสำนึกรู้คุณกับอะไรบ่อยๆเกิน17อย่างนะคะสิ่งนั้นมันจะขยายสิ่งนั้นนะคะมันจะนำพานะคะสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะยิ่งเราสำนึกรู้คุณบ่อยเท่าไหร่นะคะพลังแห่งการสำนึกรู้คุณน่ะมันเป็นพลังที่เรามองไม่เห็นนะคะมันเป็นพลังที่เราไม่เห็นแต่ถ้าคุณขอบคุณสิ่งไหนมากๆนะคะ ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะคุณสังเกตไหมว่าคนญี่ปุ่นนะคะเขาน่ะประเทศของเขาเขาจะมีการขอบคุณบ่อยมากๆสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีคนที่เข้ามานะคะประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาเป็นประเทศที่ขอบคุณนะคะเป็นประเทศที่ขอบคุณเก่งมากๆนะคะอย่าง ศาสนาคริสต์เหมือนกันนะคะเด็กๆเขาก่อนจะกินข้าวหรืออะไรเนี่ยเขาจะขอบคุณเขาจะขอบคุณพระเจ้านะคะนี่แหละการที่เขาขอบคุณนะคะเขาขอบคุณนะคะจะทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองประเทศญี่ปุ่นเขาขอบคุณเก่งใช่ไหมคะจะเห็นได้ว่าเขานะมีคนจนที่น้อยมากเลยนะคะประเทศญี่ปุ่นมีคนจนน้อยมากเพราะเขารู้นะคะว่าเขาสำนึกรู้คุณต่อทุกสิ่งทุกอย่างต่อข้าวที่เขากินนะคะความเจริญรุ่งเรืองพลังแห่งการขอบคุณนะคะมันแผ่ขยายออกไปแล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้เรานะคะจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ การที่คุณนะคะอย่างถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะที่ถ้าใครอยากจะขายดีนะคะอันนี้เป็นทริคนะคะเป็นการขายที่ใช้กฎระดับโลกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะมาใช้ควบคู่นะคะกับการขายออนไลน์คุณเห็นไหมว่าแบรนด์ที่เขานะคะ ถึงแม้เขาจะเจอวิกฤตในช่วงนี้แต่คุณเห็นไหมมีหลายๆแบรนด์ที่เขานะคะไม่มีผลกระทบเลยยิ่งมีวิกฤตแบบนี้เขายิ่งขายดีเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าเขาสำนึกรู้คุณต่อสินค้าที่เขาขายคุณรู้ไหมเขาขอบคุณเราต้องรู้สึกขอบคุณถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากขายดีนะคะอันนี้โค้ชแนะนำเลยนะคะให้คุณกลับไปขอบคุณสินค้าของคุณขอบคุณสินค้าที่คุณขายขอบคุณเขาด้วยความซาบซึ้งใจขอบคุณให้เกิน17อย่างนะคะทำไมต้องเกิน17อย่างเพราะอันนี้นะคะอับราฮัมฮิกส์นะคะผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกนะคะได้กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอบคุณนะคะเกิน17อย่างขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจด้วยความจริงใจจริงๆออกมาจากหัวใจจริงๆนะคะ เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆนะคะมันจะถูกดึงดูดเข้ามาหาเรามันเป็นพลังงานที่เรานะคะสัมผัสไม่ได้หรอกเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงแต่มันมีจริงนะคะคุณรู้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มีพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันมีพลังงานเงินก็มีพลังงานเขาไม่มีชีวิตจิตใจแต่เขามีพลังงานเมื่อไหร่ที่คุณ ส่งสิ่งดีๆรู้สึกดีๆต่อสิ่งไหนมากๆนะคะสิ่งนั้นมันจะขยายสิ่งนั้นนะคะมันจะดึงดูดเรื่องราวข่าวดีนะคะมาให้กับเรานะคะถ้าวันนี้คุณขายสินค้าคุณลองขอบคุณสินค้าคุณดูสิขอบคุณนะคะด้วยความซาบซึ้งใจให้เกิน17อย่างทำแบบนี้21วันนะคะพลังแห่งการสำนึกรู้คุณนะคะมันจะนะคะนำพาสิ่งดีงามมันจะนำพาความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะมาให้กับคุณนะคะไม่เชื่อคุณลองดูนะลองขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจนะคะแล้วคุณเคยเห็นไหมเวลาที่ มันจะมีคลิปนะคะที่เขาทดลองนะคะเกี่ยวกับผลึกน้ำนะอันนี้คนญี่ปุ่นนะคะคนญี่ปุ่นเขาทำการทดลองนะคะเกี่ยวกับผลึกน้ำนะคะว่า ร่างกายของเรานะคะร่างกายของเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบใช่ไหม แล้วเขาลองทดลองนะคะว่าเอาน้ำนะคะเอาน้ำนี่แหละใส่ขวดโหลหรือใส่แก้วแหละสองโหลนะคะแล้วก็ปิดไว้นะคะ อันนึงนะคะให้คนนะคะ500คนมาพูดนะคะ บอกว่ากูเกลียดมึงมึงน่าเกลียดจริงๆเลยเกิดทำไม คือใส่คำพูดด่าให้เขานะคะใส่คำพูดด่าให้เขาด่าเขานะคะอุ้ยมึงเกิดมาทำไมนี่มึงเหี้ยจังเลยขอโทษนะคะมึงนี่ เกิดมาทำไมเนี่ยโอ้โหน่าเกลียดจริงๆเลยทุเรศมากๆเลย อะไรนะ อะไรที่มันไม่ดีอะอะไรที่มันไม่ดีนะคะบอกเขาไปนะคะ คุณรู้ไหมว่าแก้วที่เราใส่พลังด้านลบให้กับเขาใส่พลังไม่ดีให้กับเขาพูดด่าเขานะคะ500คนเนี่ยพูดแบบนี้ด่าเขาแบบนี้นะคะใส่พลังไม่ดีให้กับเขาแบบนี้คุณรู้ไหมเมื่อเอาผลึกน้ำนะคะไป มองใต้กล้องนะคะไปดูนะคะมันจะเป็นน้ำเนี่ยผลึกน้ำมันจะเป็นรูปร่างที่น่าเกลียดมากๆเป็นรูปร่างที่ สยดสยองน่ากลัวเหมือนหน้าผีนะคะอันนี้เป็นการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นนะโค้ชก็จำชื่อไม่ได้ว่าอะไรแต่อีกนะคะขวดโหลหนึ่งอีกแก้วหนึ่งนะคะเขาให้คน500คนเหมือนเดิมนี่แหละมาพูดนะคะมาพูดกับน้ำเนี่ยอุ๊ยน่ารักจังเลยเธอสวยจริงๆเลยอุ๊ยเธอนี่ดีจังเลยนะยอดเยี่ยมจริงๆเลยเก่งที่สุดเลยรู้ตัวไหมนะว่าเธอเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆทรงพลังที่สุดเลยบอกนะคะบอกพูดแต่สิ่งดีๆน้ำเสียงดีๆนะคะชมเขาชมเชียร์เขานะคะพูดนะคะ ด้วยความนะคะ ด้วยความสุขด้วยความเบิกบานนะคะน้ำเสียงอ่อนโยนนะคะผิดกับแก้วแรกใช่ไหมคะแล้วเขานะคะลองเอาผลึกน้ำเนี่ยนะคะไปส่องดูเหมือนกันนะคะจะเห็นได้ว่าโอ้โหผลึกน้ำนะสวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากนะคะเป็นรูปเหมือนคนยิ้มนะคะเหมือนคนยิ้มเป็นผลึกที่สวยงามมากๆนะคะคุณเห็นไหมคะว่า แม้แต่น้ำนะคะเขาก็มีพลังงานเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะคะใส่คำพูดดีๆนะคะใส่คำพูดดีๆให้เขานะคะเขาก็จะสวยงามและร่างกายของเราเหมือนกันประกอบไปด้วยน้ำ 70% คุณรู้ใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะคะขอบคุณเขาบอกรักเขาบ่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันนะคะคุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรงน้ำในร่างกายของคุณมันจะเป็นผลึกน้ำที่สวยนะคะแล้วเขาจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะมันก็ตรงกันข้ามถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ด่าตัวเองนะคะมึงนี่ห่วยแตกจริงๆเลยเกิดมานี่โอ้โหมีแต่เรื่องแย่ๆมึงนี่โชคร้ายจริงๆทำไมกูมันซวยขนาดนี้ว่าทำไมกูเกิดมายากลำบากหาเงินก็ยากขนาดนี้ว่าทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จไปไหนก็มีแต่คนเกลียดมีแต่คนนินทามีแต่คนว่ากูทำไมกูมันซวยห่วยแตกอย่างเงี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะบอกกับตัวเองแบบนี้พลังงานในร่างกายของเรานะคะเขานะคะ มันจะเจ็บป่วย คุณรู้ไหมว่ามันจะเจ็บป่วยตอนแรกคุณก็ไม่รู้หรอกคุณมันอาจจะไม่แสดงอาการนะคะแต่เมื่อไหร่นะคะที่คุณนะคะบอกตัวเองบ่อยๆนำแต่เรื่องลบๆนะคะไปดูเรื่องราวข่าวลบนะคะไปนินทานะคะขี้โมโหขี้หงุดหงิดสิ่งนี้มันเป็นพลังงานลบใช่ไหมเมื่อคุณนะคะให้ความสนใจหรือว่าคุณนะคะบอกตัวเองแบบนี้ตลอดใส่พลังงานด้านลบคิดลบดูเรื่องราวลบๆดูข่าวร้ายๆแบบนี้มันจะเก็บเข้ามาในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะทำให้พลังงานในร่างกายของคุณน่ะมันเป็นพลังงานที่ลบเป็นน้ำที่ น่าเกลียดน่ากลัวแล้วมันจะทำให้คุณเจ็บป่วยเซลล์ในร่างกายของคุณนะคะมันจะเจ็บป่วยทรุดโทรมลงทุกวันทุกวันคุณเห็นไหมคะว่าทำไมนักธุรกิจเนี่ยทำไมเขาถึง อายุสั้นพวกคุณหมออย่างเงี้ยหมอพยาบาลทำไมเขาอายุสั้นเพราะว่าเขานะคะรับแต่เห็นแต่คนไข้เห็นแต่คนป่วยเห็นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเวลาที่เขาถามคนป่วยคนป่วยก็บอกอาการเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีคนป่วยคนไหนที่บอกว่าฉันวันนี้ฉันสบายดีวันนี้อุ้ยมีความสุขมันไม่มีใช่ไหมคะเวลาที่คนป่วยไปหาหมอเงี้ยเขาก็ต้องบอกว่าเขาเป็นโรคนั้นโรคนี้อาการเจ็บป่วยกระเสาะกระแสะมาคนที่เขาปกติเขาไม่มาหาหมอหรอกใช่ไหมคุณหมอพยาบาลเขาก็รับทุกวันทุกวันนะคะสะสมในร่างกายจิตใต้สำนึกเขารับนะคะว่า คุณน่ะ รับเอานะคะ เรื่องราวเจ็บปวดเข้ามามันจึงทำให้พยาบาลกับคุณหมอนะคะ อายุสั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จ อยากมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้สำนึกรู้คุณกับร่างกายก่อน สำนึกรู้คุณกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวบ้านน่ะ คุณเคยสำนึกรู้คุณไหม เคยขอบคุณเขาไหมที่เขาให้คุณได้อยู่อย่างสะดวกสบาย ถึงแม้บ้านคุณมันอาจจะเก่า อาจจะทรุดโทรม อาจจะไม่สวยเหมือนคนอื่น แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณเขา ขอบคุณเขาทุกวันทุกวันนะคะ เขาจะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีพลังงาน เมื่อไหร่ที่คุณขอบคุณเขาสำนึกรู้คุณต่อทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณในทันทีนะคะ นี่แหละเขาถึงเรียกพลังแห่งการสำนึกรู้คุณ คนที่เขาประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ เขาก็ขอบคุณเหมือนกัน เขาสำนึกรู้คุณต่อทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เขามีนะคะ เริ่มจากการขอบคุณร่างกายก่อน แล้วสำนึกรู้คุณกับทุกสรรพสิ่งรอบๆตัว เงินงานนะคะ ผู้คนมากมายทุกสรรพสิ่งแหละ คุณขอบคุณได้หมดแหละ อย่าบอกว่าฉันขอบคุณไม่เป็น ถ้าคุณขอบคุณไม่เป็นด้วยหัวใจไม่เป็นนะคะ คุณลองไปเซิร์ชดูคลิปมหากาพย์ 21 วันของแม่ครูสิตานะ แม่ครูสิตาจะพาคุณขอบคุณนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณขอบคุณร่างกายนะ คุณจะรู้สึกสดชื่น ถ้าคุณขอบคุณร่างกายนะคะ ทุกวันทุกวัน คุณจะไม่ป่วย คุณนะคะ จะสดชื่นอยู่ตลอดเวลาถึงแม้คุณจะนอนน้อยนะคะ คุณลองดูก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ แนะนำไปดูคลิปมหากาพย์ 21 วันของแม่ครูสิตานะคะ โอ้โห สุดยอดดีมากๆเลยนะคะ คุณจะแข็งแรง คุณจะทรงพลัง คุณจะกระปี้กระเป๋าไม่เจ็บป่วยเลยนะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะ พลังแห่งการสำนึกรู้คุณสุดยอดมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมามอบให้ทุกๆคนแค่นี้แล้วไปแล้วนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันอีกนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย